Kick.
Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์ ใน EP นี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่ายนิสสัน นั่นคือ Nissan N7 EV รถซีดานไฟฟ้า 100% สำหรับตลาดในเมืองจีน ซึ่งได้เผยโฉมแล้วในงานกวางโจวออโต้โชว์ 2024 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป นิสสันและตงเฟิงที่เป็นบริษัทร่วมทุน ได้เผยโฉม Nissan N7 EV รถเก๋งซีดานไฟฟ้า 100% รุ่นใหม่สำหรับชาวจีนโดยเฉพาะ ซึ่งเปิดตัวที่งานกวางโจวออโต้โชว์ 2024 ก่อนที่จะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงปีหน้าที่ถึงนี้ สำหรับ Nissan N7 EV ซีดานไฟฟ้าตัวใหม่นี้ จะเป็นรถที่ถูกพัฒนามาจากต้นแบบ Nissan Apex ที่เคยโชว์ตัวที่จีนช่วงกลางปีที่งาน Auto China 2024 โดยจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้า 100% รุ่นแรก ที่ถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมพลังงานใหม่ของทางตงเฟิงนิสสัน โดยทางผู้ผลิตเผยว่ารถซีดานไฟฟ้าคันใหม่นี้ จะเป็นรถยนต์ที่สร้างมาตรฐานใหม่สำหรับรถไฟฟ้าในกลุ่มครอบครัวชาวจีนโดยเฉพาะ Nissan N7 คือรถยนต์ซีดานไฟฟ้าขนาดใหญ่ ซึ่งมีอันดับใกล้เคียงกับ Toyota Camry และ Honda Accord ที่ชาวไทยหลายคนคุ้นเคย ถ้าหากย้อนไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา หลายคนอาจคุ้นเคยเส้นสายกับตัวรถรุ่นนี้มาบ้างแล้ว ซึ่งจะอยู่ในคอนเซปต์ Nissan Apex ที่ได้รับกระแสตอบรับค่อนข้างดีจากลูกค้า ในฐานะว่าที่รถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ ที่ทางค่ายตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในเวลานั้น ในด้านของดีไซน์จะมีความคล้ายคลึงกับ XPeng P7 เก๋งไฟฟ้าของทาง XPeng ส่วนด้านหน้าของ Nissan N7 จะมาพร้อมกับดีไซน์แบบ V-Motion ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของทาง Nissan ด้านหน้ามีลูกเล่นที่มีความเป็นปริซึมนิดๆที่ขอบกันชน โดยมีชุดไฟหน้าแบบ 2 ชั้น ด้านบนจะเป็นแถบไฟ LED DRL ที่วางพาดยาวเต็มพื้นที่ โดยจะล้อตามขอบของฝากระโปรงหน้า มาพร้อมกับชุดไฟหน้ารูปตัว V แบบทรงบูมเมอแรง ซึ่งจากข้อมูลเบื้องต้นเผยว่า จะประกอบไปด้วยหลอดไฟ LED ที่มากถึง 710 ดวง ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีนั้นก็จะพบว่า ตัวฝากระโปรงยังมีการทำสันไหลให้รับกับเสาอากาศหลังคาอีกด้วย เพื่อความมีมิติของตัวถังช่วงบน ด้านท้ายของตัวรถยังคงดูสวยงามด้วยด้านหลังแบบกึ่งฟาสต์แบ็ก แถมฝากระโปรงท้ายยังมีการทำรูปทรงให้เหมือนกับตูดเป็ดเล็กน้อย ส่วนไฟท้ายก็เป็นแบบ cross styling ตามสมัยนิยม ซึ่งจะเป็นไฟท้ายที่วางเต็มพื้นที่ด้านหลัง โดยรายละเอียดดวงไฟด้านในก็ยังคงเน้นเป็นแถบเส้นขีด วางใต้แนวแถบไฟ LED เพื่อรองรับงานออกแบบด้านหน้า โดยจะประกอบไปด้วยหลอดไฟ LED ที่มากถึง 882 ดวง แต่บริเวณตรงกลางจะเป็นที่ตั้งของหลอดไฟตัวอักษรชื่อแบรนด์ ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นผลงานออกแบบจุดเด่นใหม่ของรถไฟฟ้า ที่จะตามมาในอนาคตเช่นกัน และกันชนท้าย จะออกแบบมาให้ดูเรียบง่าย ด้วยรูปทรงด้านข้างที่ดูโค้งมนเลื่อนไหล โดยที่ชายล่างจะมีการออกแบบให้ดูเชิดเล็กน้อย เพื่อเสริมความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ และแน่นอนว่ามันก็จะเป็นชิ้นส่วนงานขึ้นรูปจากวัสดุพลาสติกด้านเช่นกัน เพื่อลดโอกาสให้เกิดอุบัติเหตุจากการขูดขีดหินดีดและอื่นๆอีกนะครับ เส้นสายด้านข้างของตัวรถจะเน้นความเรียบหรู ออกแบบมาให้ตัวรถลดแรงต้านอากาศ เมื่อเปิดประตูจะเป็นแบบราบไปกับตัวรถ หลังคาด้านท้ายมาในทรงลาดเทสไตล์คูเป้ โดยทางผู้ผลิตเผยว่าตัวรถจะมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอากาศอยู่ที่ 0.208 CD เท่านั้น นอกจากนั้นยังมาพร้อมกับกระจกหน้าต่างแบบไร้กรอบ ด้านข้างของตัวรถเน้นรายละเอียดสะอาดตา แม้แต่มือจับก็จะเป็นแบบซ่อน ขณะที่ชายล่างของตัวรถกลับเป็นชิ้นงานพลาสติกด้าน เช่นเดียวกับกันชนหน้าและหลัง ซึ่งเป็นเทรนด์ของรถยนต์ในยุคปัจจุบัน ส่วนล้ออลลอยก็จะเล่นลวดลายที่ดูหรูหรา ด้วยหน้าก้านปัดเงา และคาดว่าจะมีขนาดราวๆ 18-19 นิ้ว ในด้านของขนาดมิติตัวรถ จะมีขนาดที่ใกล้เคียงกับนิสสันเทียนาหรือนิสสันอัลติมาโดยจะมีขนาดความยาวอยู่ที่ 4,930 มิลลิเมตร กว้าง 1,895 มิลลิเมตร สูง 1,487 มิลลิเมตร และมีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,915 มิลลิเมตร ภายในห้องโดยสารของ Nissan N7 ยังไม่มีการเปิดเผยภาพและข้อมูลออกมาแต่อย่างใด มีเพียงภาพข้อมูลของตัวเบาะที่นั่ง ที่ถูกปล่อยออกมาเพียงเท่านั้น โดยตัวเบาะที่นั่งจะเป็นแบบ Zero Gravity ที่หุ้มด้วยวัสดุที่เนียนเรียบดุจแพรไหม มาพร้อมกับเทคโนโลยี AI และเซ็นเซอร์ทั้งหมด 49 จุด ที่ติดตั้งในเบาะเพื่อช่วยในการตรวจสอบความดันร่างกายของผู้ใช้ และปรับตามพนักพิงที่รองน่อง รวมถึงปีกเบาะ เพื่อให้ผู้ใช้งานได้รู้สึกผ่อนคลายมากที่สุด โดยเป็นการปรับตำแหน่งแบบเรียลไทม์ซึ่งนับเป็นครั้งแรกที่มีการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในรถยนต์ นอกจากนี้ภายในห้องโดยสารจะถูกขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8295P ที่จะมาพร้อมหน่วยความจำที่มากถึง 32 GB และพื้นที่เก็บข้อมูล 256 GB ซึ่งถือว่าให้รอมและก็แรมมามากเลยทีเดียวนะฮะ ขณะที่ในด้านพละกำลังการขับเคลื่อนของ Nissan N7 มีข้อมูลเปิดเผยเพียงว่าจะขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฟฟ้า 100% และถูกสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรมพลังงานใหม่ของทางตงเฟิงนิสสัน ด้านระบบช่วยเหลือการขับขี่ จะมาพร้อมกับระบบขับขี่กึ่งอัตโนมัติ ที่ทำหน้าที่ร่วมกับระบบนำทาง Navigate on Autopilot ซึ่งทางผู้ผลิตเผยว่าจะครอบคลุมการใช้งานในชีวิตประจำวัน Nissan N7 จะมาพร้อมกับระบบขับขี่อัจฉริยะแบบ High-End ที่ร่วมพัฒนาขึ้นโดยตงเฟิงนิสสันและ Momenta ประกอบด้วยโมเดลขนาดใหญ่แบบครบวงจรสำหรับ High Speed Pilot NOA นะครับ รวมทั้งมีฟังก์ชัน City Memory Pilot NOA ที่ใช้สำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่แน่ชัดว่าฟังก์ชันนี้หมายถึง NOA ที่ขับขี่อัตโนมัติในเมืองเต็มรูปแบบหรือไม่ และนอกจากนี้ยังมีระบบจอดอัตโนมัติเต็มรูปแบบอีกด้วย ทั้งนี้รายละเอียดทั้งหมดรวมถึงวันวางจำหน่ายของ Nissan N7 จะถูกเปิดเผยอีกครั้งในช่วงปีหน้า ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Nissan N7 เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งนะฮะแต่จริงๆก็แอบเสียดายนะครับว่านิสสันเนี่ยมีรถสวยๆอยู่ในมือค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนิสสันประเทศไทยเนี่ยถึงไม่นำรถนิสสันหลายๆรุ่นเข้ามานะครับซึ่งแฟนๆชาวไทยเนี่ยก็ตั้งตารอเหลือเกินนะครับว่านิสสันเนี่ยจะนำรถที่สวยๆเนี่ยเข้ามาขายสักรุ่นไหมซึ่งแฟนๆชาวไทยนะครับผมก็คงได้แต่ รอกันต่อไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาหรือเปล่าสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย